ค่ะแล้วก็ค่อยๆขยายไปยังสถานที่ต่างๆนะคะ เช่น
ถ่ายเว้ย
ซึ่ง PREP นะคะเขาก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เกี่ยวกับการเรียนแล้วก็การเตรียมตัวสอบ IELTS โดยเฉพาะ
ที่เหลือ จะได้
กันอันนี้จะพีพรุ่งนี้แหละ ใช่นานๆทีจะมาค่ะ
ยกระดับคุณภาพชีวิต
Good morning เช้าวันอังคารนะคะ ก็เป็นวันแรกที่เรามีเรียนในสัปดาห์ เพราะว่าวันจันทร์คือเราไม่มีเรียนนะคะแล้วก็คือจะเรียนถึงวันเสาร์ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะไปเรียนเช้าเหมือนเดิมโอ้ยเสียงแหบมากเลย ก็เดี๋ยวขอตัวไปมอก่อนนะคะ
นี่แบบนี้หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
กินเล่น คือเราเรียนอีกทีตอนเย็นเลยนะคะ แบบประมาณ 4-5 โมงเลย ก็เลยกะจะไปหาที่นั่งทำงาน แล้วก็ต้องอ่านหนังสือด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้มีสอบ ทุกคนเราต้องรอ consult กับอาจารย์ ซึ่งเกือบเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะให้สอน เอ้ยไม่ใช่ให้สอนเดี๋ยวอาจารย์ก็จะให้เรียนต่อด้วยนะคะ วันนี้ตามตารางเรียนก็คือมีเรียนตั้งแต่ 9 โมงถึง ทุ่มหนึ่งนะคะ แต่ว่าช่วงบ่ายอะมันไปเรียนออนไลน์เราก็เลยแบบแวบไปทำงานอย่างอื่นได้ แต่ว่าก็ต้องทำงานของวิชานั้นไปด้วย หิวข้าวอีกแล้วจ้า ลงมากินข้าวก่อนเพราะว่าอีกนานเลยกว่าจะถึงคิว อันนี้เป็น lip mask นะคะของมิซูมิอันนี้ ซึ่งแบบจะหมดแล้ว มาในส่วนของ Hair Care Product ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ที่อยากแนะนำเลย ก็จะมีน้องสองคนนี้ Good morning ค่ะทุกคน วันนี้ใส่ชุดนิสิตซึ่งแบบว่าเป็นการใส่ชุดนิสิตครั้งแรกของเทอมนี้เลย
ที่ว่าเราลองทำ focus group สำหรับ Delivery App
โจทย์มาอีก แล้ว
Delivery App
Different but the same. ทุกคนสอบมาเลยเสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะ
ตอบผิดค่ะ ตอบผิดค่ะ
ใช่คือแค่ออกมาจากห้องสอบก็รู้แล้วว่า ผิด
Fire กูลัง
เติมน้ำตาลโดยด่วน ทุกคนคือเราเพิ่งไปเจอแพลตฟอร์มดีๆมานะคะ เรารู้สึกว่าจะต้องเป็นประโยชน์กับชาวช่องของเราแน่นอน เพราะว่าช่องของเราเนี่ยมีคนที่เตรียมสอบดูค่อนข้างเยอะ เราก็เลยแบบว่าอยากจะมาแชร์ต่อกันเผื่อมีใครที่กำลังเตรียมสอบ IELTS อยู่นะคะ ขอแนะนำให้รู้จักกับ PREP เลย ซึ่ง PREP นะคะเขาก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เกี่ยวกับการเรียนแล้วก็การเตรียมตัวสอบ IELTS โดยเฉพาะ แล้วที่ PREP นะคะเขาก็มีคอร์สครอบคลุมทั้ง 4 part เลย ไม่ว่าจะเป็น reading writing listening แล้วก็ speaking บอกเลยว่าที่เดียวคือครบจบ โดยที่ก่อนเริ่มเรียนนะคะ เราสามารถเข้าไปทำแบบทดสอบเพื่อวัดระดับของตัวเองได้ด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ระดับไหนแล้ว ที่อยากมาแนะนำต่อเพราะว่าฟ้าเคยใช้มาแล้วแล้วฟ้ารู้สึกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ครบจบแล้วมันสะดวกสบายมากๆสำหรับคนที่กำลังเตรียมสอบอยู่ อย่างแรกเลยคือ PREP เขารวมคลังข้อสอบ IELTS ที่เคยออกสอบจริง แล้วก็มีการอัปเดตอยู่เสมอ คือประหยัดเวลาในการที่เราต้องไปหาทำข้อสอบเองมากๆ อันนี้คือเข้าที่เดียวแล้วก็เลือกได้เลยว่าอยากจะทำข้อสอบแบบว่าอันไหนก่อน และเขายังมีตัวช่วยวางแผนการเรียนที่แบบว่าเลิศมากๆ นั่นก็คือ personalized study plan นะคะ อันนี้คือเราสามารถเข้าไปแล้วก็จัดตารางแบบการเรียนของเราได้เลย วางแผนการเรียนของเราได้เลยว่าเป้าหมายของเราคืออยากได้ band ไหน แล้วก็เราอยากเรียนวันไหนบ้าง อยากเรียนวันละกี่ชั่วโมง มีเวลาเตรียมตัวกี่วัน ทุกคนคือเขาละเอียดขนาดนั้นเลย คือเราสามารถเข้าไป customize ตารางเรียนของตัวเองโดยเฉพาะ ซึ่งอันนี้ฟ้ามองว่าเป็นอะไรที่เลิศมากๆ คือเราแค่เข้าไปจัดตารางเพียงวันเดียว แล้ววันอื่นที่เราเข้ามาเรียนเนี่ย เราก็สามารถปล่อยใจแล้วก็แค่ทำตามตารางได้เลย แล้วแบบนี้เขาก็จะช่วยให้เราแบบว่า keeping on track ได้ง่ายขึ้น และไม่ต้องกลัวนะว่าแบบเราเรียนแบบออนไลน์แล้วถ้าทำข้อสอบหรือแบบฝึกหัดเนี่ย ใครจะมาตรวจให้เรา เพราะว่าเขามีการประเมินแบบเรียลไทม์นะคะ เวลาเราส่งข้อสอบหรือว่าทำแบบฝึกหัดไปเนี่ย เขาก็จะมี give feedback เลยว่าอันไหนที่แบบเราผิดพลาดตรงไหนแล้วก็ควรจะแก้ไขยังไง อีกอย่างที่ชอบมากๆนะคะ เพราะว่าฟ้ารู้สึกว่าระบบการเรียนเขาเสถียรมาก เราสามารถเข้าเรียนได้ทั้งในเว็บไซต์ แล้วก็ในแอปพลิเคชันของเขาด้วย ฟ้าก็จะโหลดแอปเขาไว้ในเครื่องเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าใช้งานง่ายแล้วก็แบบว่าเข้าเรียนได้แบบสะดวกมาก และเขานะคะสามารถรองรับได้ถึง 3 device เราสามารถเข้าเรียนในโน้ตบุ๊กหรือว่า iPad หรือว่าจะเป็นแบบมือถือเราก็ย่อมได้อะและถ้าสมมุติเรียนไปแล้วมีคำถามทำยังไงได้บ้าง ก็คือเราสามารถคุยกับคุณครูของเราได้นะคะ นั่นก็คือ Teacher B ซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะเป็น AI สำหรับการเตรียมตัวสอบ IELTS โดยเฉพาะ คือเราสามารถคุยกับเขาแล้วก็ปรึกษาแบบถามตอบได้ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเรียนตอนไหนก็ตาม เราก็จะไปซบอก Teacher B ก่อนที่ฟ้าจะมาแนะนำทุกคนฟ้าได้ไปลองใช้งานมาแล้ว แล้วสิ่งที่ฟ้าชอบมากอ่ะ คือฟ้ารู้สึกว่าเขาเป็นแพลตฟอร์มที่เข้าใจหัวอกคนเตรียมสอบจริงๆ
เพราะว่าการที่เราเตรียมสอบเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้วเนาะ แล้วถ้าเราไม่มีแบบแผนเลย หรือว่าเราต้องไปหาทุกอย่างเองทั้งหมด อย่างเช่น เราต้องไปรื้อหาข้อสอบเก่าแต่ละปี
แล้วก็ต้องมาตรวจข้อสอบมาคิดเองด้วยว่าเราผิดตรงไหนแล้วควรแก้ตรงไหน แต่เนี้ยคือแบบว่าเขารวมทุกอย่างให้แล้ว แล้วอีกอย่างที่ฟ้ารู้สึกว่าเลิศมากเลย เพราะว่าเขาเป็นการเรียนแบบออนไลน์นะคะ เราประหยัดเวลาในการเดินทางแล้วก็ประหยัดพลังชีวิตไปได้มากอะ่ะ เพราะว่าฟ้ารู้สึกว่าการเดินทางในกรุงเทพหรือว่าเดินทางไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่ energy consuming สุดๆ อันนี้คือแบบมันสะดวกมาก จะเรียนที่ไหนก็ได้ จะแบบว่าเรียนกี่โมงก็ได้ เดี๋ยวฟ้าจะแปะพิกัดไว้ให้ที่ด้านล่างด้วย ลองเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวไปเคลียร์งานที่มอกันต่อ
อันนี้นะคะเราอยู่ในคลาส Directing ที่วันนี้เป็นวันส่ง Direct นะคะ ซึ่งของเราเล่นไปแล้ว ของเราเล่นไปแล้ว แต่FluffyFha ไม่รู้ว่าเราเล่นวันนี้ด้วยซ้ำ
FluffyFha ไปสอบ
ไม่เกี่ยว FluffyFha ต้องรู้ว่าเราอยู่ sec เดียวกันกับเทียและไมค์อย่างน้อยต้องส่งกำลังใจมาให้ แต่FluffyFha ไปสอบ
เมื่อกี้ก็สอบเกือบตาย
เราเล่นนะทุกคน
นี่น่ารักสาวกลับมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะฝากติดตามช่อง Weekly ด้วยนะคะ
เหมือนมากน่ารักนะคะ
คนนี้เลยให้พี่ปาดม
ซึ่งจริงๆเมื่อกี้ไม่ได้เลยด้วยพูดเล่น พูดจริงทำเป็นเล่นนี่ได้เก่งกันหมด กลิ่นอะไรอ่ะพิสูจน์มาก่อนว่ากลิ่นอะไรมันจะบอก
ก็ หมายถึงห้องนี้แล้วค่ะ ก็ดี ไม่เล็กไม่ใหญ่
ทุกคนเราขึ้นมากินวาฟเฟิลอีกแล้ว คือหิวทั้งวันเลย นี่ทุกคนคือชอบมาก ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มสิบเก้า อันนี้มาร์กหน้านะคะทุกคนไม่ต้องตกใจ เรายังต้องกลับมาทำงานต่อ คือจริงๆเพิ่งสระผมไปเมื่อคืนนะคะ ปกติเราจะสระวันเว้นวัน แต่ว่าเมื่อกี้ไปกิน something together มานะคะ แล้วแบบควันฉ่ำมากก็เลยสระเถอะ เพราะว่าพรุ่งนี้ยังมีเรียนอีกนะคะ อัลมอนด์ลาเต้คือแบบความฟินของการเรียนบ่ายแล้วเราตื่นเช้าเนี่ยก็คือเราจะมีเวลาทำนู่นทำนี่เยอะ แต่ก็อาจจะได้นอนน้อยหน่อย แต่ว่าคือ nature ร่างกายเราปกติอะเราเป็นคนที่แบบนอนไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วทุกก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะขอไปตัดคลิป แล้วก็เดี๋ยวจะสายๆค่อยเตรียมตัวออกไปมอนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราสั่งแซนด์วิชมาด้วย <laughs> เพราะว่าหิวแล้วอะคือตื่นเช้าก็จะหิวเร็วเป็นปกตินะคะ
แก๊งมาเร็ววันนี้
ใช่ นานๆทีจะมาทัน
คือเมื่อกี้นี่กับฟ้าไปกินข้าวด้วยกันมา
แต่นั่งคนละโต๊ะ
นั่ง นั่งคนละโต๊ะแล้วก็ดูคนละจอ คือแบบกินด้วยกันที่แบบไม่ได้กินด้วยกันมาก
ใช่ สังคมก้มหน้าเกินปะ แต่ว่าทุกคนเราเข้าใจกันได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือแบบเวลาจะดูอะไรเรื่อยเปื่อยมันน้อยมากอะ
จริงเพราะเราไม่มีเวลานะทุกคนยุ่งมากช่วงนี้คือแบบถ้าทุกคนคิดภาพไม่ออกคือแบบคุยงานคุยงานคุยงานทุกวันเราต้องหาเวลาดูซีรีส์บ้าง
ใช่ค่ะไม่งั้นเราจะแบบปวดหัว โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินไปมอกันแล้วนะคะ คนมาเร็วก็ต้องมาหิ้วของให้เพื่อนนะคะ เป็นแบบ
ค่าหิ้ว
Delivery เวอร์
คนละ20,000จะไปจ่ายค่าเทอม
ทุกคนดูหมิงสั่ง
เมนูเด็กอ้วน
มันเบิ่มเกินปะ ทุกคนดู
ได้ทั้งแก้ววิสครบเลย
ได้ฝาด้วย น้ำตาล overload ปะ
สุดๆใครจะไปกลัว
overdose สุดๆวันนี้ คืองดกินน้ำตาลไปอีก 3 วันอะ
3 ปีอะ
ที่สามถึงที่เจ็ดเอ้ย3 4 5 6ที่สามถึงที่หกสิ จะได้
ทุกคนคืออาจารย์แจก เราก็กลับมาเก็บของที่ห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะกลับบ้าน เดี๋ยวออกไปเรียนอีกทีวันเสาร์ ทุกคนวันนี้เป็นวันศุกร์วันที่เราไม่มีเรียนนะคะ แต่ว่า เหนื่อยมาก เพราะว่าเราอยู่บ้านเคลียร์งานตั้งแต่เช้า แล้วเมื่อกี้นะคะ ตอน2 ทุ่มถึง3 ทุ่มเนี่ยเราก็คุยงานกับเพื่อนอีกวิชาหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งแหละ แล้วอันนี้เดี๋ยวตอน4 ทุ่มครึ่งนะคะ เราจะมีนัดคุยงานกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องมาซ้อมพีกัน อันนี้จะพีพรุ่งนี้แล้ว คนเมื่อกี้ถามเพื่อนแล้วว่าทูเกต้าเปิดไหมวันนี้ เพื่อนบอกว่าวันนี้ไม่เปิด แต่คือไม่ทันแล้วตอนนี้ก็ อดทนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปหากาแฟหรือว่ามัทฉะกินหลังจากที่ present เสร็จละกัน ไม่เปิดจริงๆ
ต่อมาค่ะจะเป็นตัว TikTok สำหรับ TikTok ของAdidas Thailand ของเรา
อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะในคาบนี้เพราะว่าบรรยากาศมันตึงเครียดเกิน ตอนนี้คือแบบเป็นที่เครียดที่สุดในการเรียนนิเทศแล้วคือแบบปกติเรา present กันบ่อยมากนะแต่ว่าอันนี้คือแบบ เรามาซื้อกาแฟที่พี่แมนก่อนนะคะ อเมริกาโน่น้ำมะพร้าวร้านพี่แมน อันนี้
ค่ะแล้วก็ค่อยๆขยายไปยังสถานที่ต่างๆนะคะ เช่น โรงพยาบาล
ทุกคนมันเหลือแล้ว เมื่อกี้คือแบบ ทุกคนคือแบบ ใช่ผ่านมาได้แล้ว เป็นไงบ้างคะ เย้ เกือบตายเลยล่ะ ทุกคนล่องลอยมากหลังจากจบวิชานี้ ทุกคนเรามากินอันนี้อีกแล้ว คือแบบอร่อยมาก วันนี้มาถ่ายรูปที่ไม่ใช่มอตัวเองด้วยซ้ำ